เจอเนาะ
ถ่ายอีกรอบนึงก็ได้
ยาย
ไม่ป่วยแต่มันเดินไม่ได้
อ๋อเดินไม่ไหวเหรอคะปวด
ใช่
เขาเขาไม่ดี
ไม่ได้เป็นเรื่อยๆเข่าอยู่เลย
ไม่ได้ปวด
แต่เดินหัวเข่าปวด
ปวดอ๋อตามอายุยายต้องไป
เดินได้ก็
ยายอ๋อขี้เกียจเดิน
เป็นคน
ยายแกไม่มี
ไม่มีโรคอะไร
ไม่มีโรคประจำตัวไม่มีนะ
ท่านประธานสภาวันนี้มาทำอะไรครับผม
มามอบวีลแชร์ให้กับป้าเอฟ
แม่เอฟ
หัวเข่า
เข่าเสื่อม
เสื่อมหัวเข่าเสื่อมอายุแปดสิบหกแล้ว นี่หัวเข่า เสื่อมหัวเข่าเดินไม่ได้ก็เลยเอารถเข็นมามอบให้
สองหลังมูลที่สว่าง
คุณป้าเป็นไงบ้างครับ ได้วันนี้ได้รถเข็นดีใจไหมครับ
ดีใจมาก จะได้ออกไปข้างนอกได้
อืม
อยากออกไปเที่ยว ชอบเที่ยว
หน่อยต้องมีคนช่วยเข็น แต่ว่าถ้าไม่มีรถ ไม่มีรถมีคนพาไปก็เดินไม่ได้
มันไม่เป็นสูงมาก
ต้องออกมาโชว์หน่อย
รถเบียร์อยู่รู้
ไปไหนอ่ะ
ลุงเข็นมาทางนี้ค่ะเข็นมาทางนี้
ชื่ออะไร เป็นมนุษย์ป่ะ
นั่นแหละใช่ ตรงนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
แถวไอ้ขนาด
หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์แปดทับสี่มั้ยไอ้หมู่สี่
ที่ทำแกงนะใช่ครับ
อ๋อ ว่าไฟ
เออ ไปแล้วเนี่ย
ไปรถ
ที่ไฟหน้าบ้าน
ป้าแจ๋วขาเป็นอะไรครับป่วยเป็นอะไรครับ อ๋อตัดนิ้วเบาหวาน ขา ขามันเดินไม่ได้เหรอยังไง มันไม่มีแรงหรือไงครับยาย
นิ้วขาตัดด้วย
เดินไม่ได้นาน
อืมไม่ถนัดอ๋อ โอ้
รู้บอกให้มารอตรงมา
นี่โอเคโอเค
เขาตัดที่อยู่ที่แม่อยู่
ลาย
จะให้นั่งว่า
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเราลองนั่งดูว่า
ดีใจไหมยายวันนี้
ดีใจค่ะ
อยากอยาก ฝากขอบคุณในท่านประธานสภาบ้าง อยากพูดอะไรให้ลุงบรรลือบ้าง ดีไหมลุงบรรลือดีไหมครับ
นี่นี่นี่
ลุกได้นะลุกได้
เดี๋ยวอาบน้ำอาบเดี๋ยวออกกลับเย็น
กลับเย็นนี่เหรอ
อาบน้ำก่อน
ไปยาวเลย
เดี๋ยวนั่งดีไหมเดี๋ยวแกพี่ของแกพังหมดแล้วแต่แกต้องใจอาบน้ำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้
ไม่ค่อยค่อย
เดี๋ยวให้ประธานดูแลให้
ไปดูได้เลย
วันนี้ไม่ได้เอามา
แม่ใช้อาบน้ำ
จะไม่มีรถ
เดียวเนี่ย ดี
เอ่ยชื่อเลยสมอไหนพึ่งได้
บรรลือ
ดังๆเลยครับบรรลือพึ่งได้
ปลื้มเป็นปลื้มของชาวนาเกลือเลยนะ
ชาวนาเกลือเลยขวัญใจชาวนาเกลือเลยบอกตรง
โอ้โหขวัญใจ
จะแดนไปทำเรื่องให้แม่เราคันนึง
เยี่ยมลุงบรรลือเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมมากๆเลย
ของต้มด้วย
ชีวิตชีวิตชุบชีวิตคนจนน่ะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
<laughs>